พามากิน เขาเรียกว่าเป็น ปาท่องโก๋พม่าก็ไม่มีอะไรมากร้านอยู่ตรงนี้ ก็ทอดด้วยไฟฟืน หอมๆนะครับ ผมว่าเป็นไม้สนเนี่ยไม้สนนี่มันจะให้ความหอมมาก ไม้สนบ้านเราเนี่ยขายกันมัดละหลายตังค์นะนี่เขาใช้กันเหลือเฟือมาก <laughs> เอามา
เพราะว่าที่นี่มีมี
<laughs> มีสนเยอะ
มีสวนอยู่ที่นี่
ไม้สนที่เพียงของเนี่ยมัดแค่เนี้ยขายสิบบาทอะไรเงี้ย
อืม
ให้เห็นให้เห็นก็ทอดอยู่ข้างหลังด้วยนะแบ็คกราวด์ทอดเฉียงเฉียงนิดนึงมันจะออกมามุมประมาณนี้
อืม มัน ไม่เห็นตัวพี่บัง เออ
นี่มุมประมาณนี้เห็นเออ
เห็นละเห็นละ
ก็นะครับ เล่าให้ฟังว่าการทำอาหารเนี่ยด้วยถ่าน ด้วยแก๊ส ด้วยไม้สนเนี่ยมันให้อารมณ์ความหอมต่างกัน นี่คุณจิ๊บบอกมาเออผมก็ลองดูเออจริงๆนะ ตัวไม้สนเนี่ยมันจะหอมมากกว่าไม้สนนี่ผมดูแล้วที่นี่ใช้กันอย่าง เหลือเฟือมาก
บ้านเราเรียกสุรุ่ยสุร่ายเลยแหละ
<laughs> ไม่อยากพูดกันนะคือคือมันเป็นดุ้นเนี่ยเขาออกมาสับสับสับเป็นยี่สิบสามสิบบาทแล้วขายมัดเล็กๆมัดละสิบบาทยี่สิบบาทเพื่อเป็นเชื้อในการจุดไฟ
เออ เดี๋ยวผมผมพูดนิดนึงได้ไหม
อืมอืม
เออผมอยู่ข้างหลังเนาะไม่เป็นไรนะก็
ได้ได้
เรื่องต้นสนนะก็คือบ้านผมก็มีไม้สนนะผมก็ไม่มั่นใจว่า
โอ้อย่างนี้เลยเหรอ
ทำไมบ้านบ้านบ้านตะบองตำบลบทอำเภอพิมายเนี่ย
เยี่ยมครับ การเสิร์ฟเขาจะเอานี่คีบนะครับไม่เอามือจับไม่ได้นะ
ร้อน
ขอคุยเรื่องต้นสนต่อได้ไหม
อ่าต่อต่อต่อ
ครับเออที่บ้านผมอยู่ที่พิมายโคราชนะฮะตอนที่ผมเป็นเด็กเนี่ยโรงเรียนผมนี่ปลูกต้นสนเยอะมากเลยนะฮะทั้งโรงเรียนคือ
อืม
คือถนนมีมีกี่เส้นเนี่ยต้นสนที่โรงเรียนผมจะเป็นทั้งหมดเลยนะฮะ
อืม
ถ้าใครเป็นคนโคราชเนี่ยจะรู้ว่าต้นสนอ่ะปลูกได้นะ
อืม
และปลูกได้ดีด้วยว่าบ้านผมปลูกนี่สูงแบบ แต่มันเป็นสนที่เป็นแบบใบเส้นเส้นเส้นยาวๆอ่ะพี่
อืม
ที่คล้ายๆไม้กวาดอ่ะเคยอันนั้นมันสนพันธุ์อะไรไม่รู้นะจะเป็นพันธุ์นั้นแหละจะปลูกเยอะ
ผมไม่ฝาด
อืมไม้กวาดเลยนะฮะผมก็เลยไม่มั่นใจว่าทำไมตรงนั้นถึงปลูกได้แล้วก็ค่อนข้างดีในเมื่อ ไม่ได้เป็นเมืองหนาว อ่ะพี่ต่อ
มีคนสั่งมา
ขออนุญาต
ซาเปาใครสั่ง
กินเถอะ
ทีนี่คือเขาให้เอาอันนี้มั้ง
จริงเหรอ
อืม
มันคงไม่ได้เป็นทีนมอ่ะผมว่านะไม่งั้นมาแล้วแหละ
เออ
อืม
เหรอ
ว่าทีก็ให้ฟรี
ไอ้ทีเพราะทีมันให้ฟรีอยู่แล้ว
ใช่
อ้าวเหรอ
อืม
งั้นก็โซโล่เลยแล้วกัน
อืม
อ๋อเหรอใช่เหรอนี่ทีแน่
ครับ
ใช่
อืม
ๆนี่ไงที
เอา
เออผมเดาไม่เคยผิดหรอกถูกเสมอ
อ๋อ
อืม
นี่ครับ โอ้ยเออ sorry
อืมอร่อย
มามาเมืองแบบนี้ครับต้องเขาบอกว่าชาเขาอร่อยมันคุยเรื่องสนนิดนึงนะ สนนี่ภาษาอังกฤษเขาว่าไงนะท่าน
พาย
สะกดไง
P I N E Pine tree ต้นสน
มาภายทีแล้วตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นเมืองเมืองต้นสนเลยแล้วก็เยอะจริงๆตามบ้านคนปลูกไว้หน้าบ้านทั้งหมด จากระดับความสูง หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรจากระดับทะเลก็ประมาณภูกระดึง
ไม่ค่อยเข้มอ่ะเติมหน่อย
ผมกำลังอยู่ที่ภูกระดึงนี่แหละเนี่ยประมาณนี้เลยนะอารมณ์ภูกระดึงเลยนะ
อืม
แหมคุยเห็นเขาทอด ใช้ ไม้สนแบบนี้แล้วเลยคิดว่าโอ้โหเยอะจริงๆมันเยอะมากๆครับ
เยอะจริงๆคือจริงๆแล้วตัวนี้ก็ยังสูงแล้วนะ ก็ยังมีภูเขาล้อมรอบมันสูงกว่าอีก
ไม่ค่อยกรอบป่ะนุ่ม
อืมอร่อยจะอร่อยนะ
หยุด ตาเอ้ยคุณสั่งเหรอ
ไม่สั่ง
ถ้ากินแล้วเสียไม่กินไม่เสียมั้ง
ก็ไม่กินก็คืนเข้าไปก็ได้มั้งพี่
มันคือมันโถกินนี่
อืมอ่ะ อ่ะผมขอจับทั้งทั้งเนื้อนี่แหละอ่ะ
ไม่ เอาเนี่ย
อืมมันเย็นแล้วอ่ะ
แบ่ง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 เย็นแล้วเหรอ อ๋อไม่ใช่มันโถ แบ่งแบ่งดีนี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาร้อนบางอย่างไรร้อนป่ะให้ดูโชว์กล้องเลย
เนื้อนะ
จริงๆผมถ้าเป็นคล้ายๆซาลาเปาเนี่ยผมชอบไส้ที่มันสีดำๆไส้ถั่วแดงอะไรเงี้ย
อืมนี่
แต่เป็นอย่างนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
น่าจะเป็นไส้หมู
มีขอชิมนิดนึง
อร่อยนะ
นี่เป็น ซาลาเปา ซาลาเปาของ เมืองผมอยู่เมืองกะลอนะ กะลอลอลิงครับไม่ใช่ลอเด็ก
เอ้าทำไมมัน
อ่ะ อืม
เชื่อ
มา
no
thank you งงเลย
อือหือซอสพริกก็เด็ดมากฮะ
อร่อยพี่
อืมอืม ก็คือซอสพริกจริงๆเลยนะเนี่ยไม่พริกเลย
เหรอ
ซอสพริกก็คือซอสพริกเลย
เดี๋ยวดูใกล้ๆ
อืม
โชว์หน้ากล้องเหรอ
อืม
คำเดียวเลยเหรอ
พี่จัดเลยอร่อยจริงๆอืม
เอาไปพี่โชว์หน่อย
คำเดียวเลยเหรอ
อืม
โอ้โห
ช่วยยัดเข้าไปไหม
อืม อืมอร่อยจริง จัดเลยจัดเลย
เขาเรียกว่าอะไรวะซาลาเปาภาษาอังกฤษ
ดีเออ
จิ้มตำ
ไม่ใช่
Chinese bun
ไม่ไม่ใช่ ลูกไม่ใช่ผมไม่คุ้นไม่คุ้น ผมแปลบ่อยอยู่ผมลืม
Chinese bun
อืม
ดัมปิ้งอะไรที่อย่าง
dumpling คือขนมจีบ
เนี่ย อันนี้บันแน่นอนอ่ะ
Chinese bun
อือหือ มากับ
ชัวร์
ฮักเซียครับ ผมเที่ยวได้ไม่อดตาย <laughs> พูดภาษาอังกฤษได้ วันหน้านะผมอาจจะลอง ฝึกพูดภาษาอังกฤษมั่งเวลาที่ไปเที่ยวไหนลองอธิบายภาษาอังกฤษมาเพราะว่า มีหลายคนนะครับมาจากอเมริกาแล้วก็น้อยใจ
ว่าเขาไม่เข้าใจพี่
คือเข้าใจนะครอบครัวก็มีคนไทยคนที่ฟังไทยหรือฟังลาวได้ แต่ว่าครอบครัวคนอื่นเขาอะฟังไม่รู้เรื่องดูกันนะครอบครัวแล้วก็นะ วันหน้าครับผมจะจะตัดใจลองพูดสักคลิปหนึ่งนะเอ้ยห้ามขำคนผมจนฟันหักนะ
อืม
พระบิณฑบาตพอดีเลย
อืม
รู้สึกว่าคลิปนี้นะครับ ไอ้นี่อร่อย ชาอร่อยดีกลมกล่อมมากแล้วก็ปาท่องโก๋มันรู้สึกว่าจะ เอ่อไม่กรอบนะครับ เที่ยวสะใจกับ MrHotsia ครับ ขอบคุณชันชัยครับ